พวกเราสามคนจะบินไปโตเกียว ผมกับพี่แข็งจะไปเทศกาลดนตรี เพราะเพื่อนทาง Facebook ของพี่แข็งที่ชื่อเทสึเป็นคนจัดเทศกาลดนตรีที่ญี่ปุ่น เขาจะทำให้เราเป็นนักดนตรีที่นั่นได้ พี่แข็งว่างั้น ส่วนเต้จะไปหาสาวญี่ปุ่นเป็นเมียและไปอยู่ญี่ปุ่นเลยมันบอกอย่างนั้น
ไม่มี
ฮะ
อยู่ที่นี่ครับ
แต่แล้วรายชื่อพวกเราก็ไม่มีในไฟซะอย่างนั้นน่ะ เพราะทัวร์นกขมิ้นของพี่ข้าราชการไทยต้องการจะไปดูระบบป้องกันน้ำท่วม ทัวร์เต็มลำ มีผู้โดยสารสี่คนที่หลุดไฟ พวกเราเป็นสามในสี่โชคดีเอเย่นที่เราให้เขาหาตั๋วให้ แนะนำให้เราไปลงที่โอซาก้า เพราะว่าเขาหาไฟลท์ให้เราได้พอดีในวันรุ่งขึ้น
ได้ละ เอเจนต์บอกว่าอีกสามวัน เราจะได้ตั๋วเดินทางไปโตเกียว เพราะฉะนั้นสามวันเนี้ย พี่ว่าเรา ออกไปบันทึกจุดเริ่มต้นของ Rockstar ดีกว่า
แอคหน่อยแอคแอคหน่อย
หนึ่งสอง
เฮ้ยพี่พี่แป๊บนึงนะ
อะไรวะ
ผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนตามเรามา
ไหนอะ
ดูดูรูปนี้ก่อนดิ ดูใครอยู่ด้านหลังเรา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ดูดูดูตั้งแต่รูปแรกเลย ผมรู้สึกว่าจะเป็นคนเดียวกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูดิ เฮ้ยพี่ว่าท่าไม่ดีแล้วว่ะ เฮ้ยพี่ว่าไปก่อน ไปก่อนดีกว่าไปจากตรงนี้ก่อนไป เร็วโหช้า
ใจใจเย็นใจเย็นกลับแรกเลย
อันนี้อันนี้เราจะไปไหนพี่
ไปนี่ไปนี่แล้วกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ที่นี่เหรอ
เออ
นี่โจเอกี่นี่อ่านว่าไงนี่
ไม่เอาเนี่ยแหละไอเอาเฟรมเองไปซื้อตั๋วมาปะ
นี่โจ ผมเหรอ
เออเองอะไป ไปได้แล้วเว้ยไป
มาดิพี่
เร็วเร็วเร็ว คุณน้ำแข็งครับ เราจะไปไหนดีครับเนี่ย ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะไปไหนอะเราควรรู้ก่อนไหมว่าที่เนี่ยมันที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ ไอ้เสื้อเขียวนี่มันยังตามเรามาอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ดูดิ
เออว่ะจริงด้วย
ดูทุกรูปเลย
เฮ้ย
มันคือติ่งที่สี่นั่นเอง
มันก็บังเอิญนะผมว่าบังเอิญมากเลยนะ เพราะเครื่องก็ตกไฟเดียวกันนะแล้วบังเอิญมาเจอที่นี่อีกเออนะคนไทยด้วยกันด้วยใช่ไหมคนไทยเราก็ต้องไปด้วยกันนะ
คนไทยบ้านเดียวกันมองตากันก็เอาใจอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้โหจะไปไหนกันครับเนี่ยคือที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่คือเกียวโตเราอยู่กันที่นี่แทนที่จะเป็นโตเกียว